สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถทักไลน์นะครับมาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายราศีที่มีผลต่อชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนกันก่อนโดยจะมีดาวศุกร์แล้วก็ดาวอังคารมีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับสำหรับชาวมีนลัคนามีนมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสบดีเลขห้าได้โคจรนะครับไปอยู่ในเรือนที่สามของลัคนาเขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งโยกหน้าลัคนาถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีแรงโน้มเอียงชักจูงให้กับดวงชะตานั้นไปในทิศทางที่ดีนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเดินโคจรเข้าไปสู่ในเรือนเขาเรียกว่าสหัชชะสหัชชะเนี่ยหมายถึงการติดต่อการสื่อสารการเดินทางนะหรือ connection ต่างๆแสดงว่าชาวมีนลัคนามีนค่อนข้างที่จะมีการแบบติดต่อสื่อสารกับญาติพี่น้องเพื่อนพ้องนะครับออกสังคมค่อนข้างเยอะนะครับมีการติดต่อ connection กับคนอื่นนะครับมากมายเนาะทั้งที่ตามจริงแล้วอะดาวราหูเนี่ยมาจากภพเรือนวินาศเนี่ยโคจรมาทับลัคนาชาวมีนด้วยมันดูขัดแย้งกันนิดๆนะประมาณว่าเหมือนกับดาวราหูเนี่ยเป็นดาวเขาเรียกว่าเหมือนกับดาวสันโดษนะหรือว่าดาวที่อาจจะดูมีโลกส่วนตัวเป็น introvert อะครับเวลามาทับลัคเนี่ยทำให้ชาวมีนมีโลกส่วนตัวสูงนะครับแต่ดาวประจำตัวดันไปอยู่ในเรือนอ่าการติดต่อการสื่อสารอ่ะทีนี้เป็นยังไงล่ะมันก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าเหมือนเวลาเข้า คือรู้สึกเบื่อเบื่ออยากอยากบางครั้งเนี่ยเราออกสังคมเราก็รู้สึกอยากมีโลกส่วนตัวพอมีโลกส่วนตัวก็อยากจะมีพื้นที่มีกับไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตากับเพื่อนพ้องบ้างอยากไปสังคมบ้างอยากไปนั่นไปนี่บ้างมันเลยทำให้ชาวราศีมีนลัคนามีนอาจจะดูเหมือนกับ กระอักกระอ่วนใจอยู่พอสมควรแต่จริงๆแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบ ยุ่งยากมากมายนะครับแต่มันแค่เป็นความรู้สึกที่อาจจะดูสับสนเล็กๆเท่านั้นเองตอนออก สังคมคุณก็จะออกสังคมเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าพอตัวคุณเองอยู่คนเดียวนะเราก็จะมีแบบโลกส่วนตัวไปเลยไม่อยากติดต่อไม่อยากสื่อสารใครอะไรแบบนี้นะครับมันก็เลยดูเหมือนประมาณว่าเบื่อๆอยากๆเล็กๆประมาณนั้นเองเนาะแต่ว่าโดยภาพรวมก็ไม่ได้เป็นอะไรที่มันเป็นปัญหามากหรอกก็แค่ balance สมดุลอย่าสุดโต่งไปในทางใดทางหนึ่งจนเกินไปนะครับอยู่กับตัวเองมากเกินไปก็ไม่ดีออกสังคมมากเกินไปก็เสีย เวลาแล้วก็เสียเงินภาษีสังคมเยอะเกินไปนะครับเนาะก็เอา balance สมดุลแล้วกันถึงจะเป็นสายกลางที่ดี ทีนี้เราไปต่อกันสำหรับชาวมีนลัคนามีนนะครับมีดาวไปดูเรื่องดาวการเงินกันต่อการเงินของชาวมีนคือราศีเมษของด้วยดาวอังคารเลขสามได้โคจรทับนะครับกับเรือนเป็นตำแหน่งเกษตรบดีเกษตรบดีแปลว่าความมั่นคงแสดงว่าชาวมีนลัคนามีนจะมีลักษณะของการขยันขันแข็งกับการหาเงินหาทองมากขึ้นนะครับแล้วก็จะประสบความสำเร็จนะเอาจริงเอาจังมากๆมี power มี energy กับการที่จะหาเงินหาทองแบบหาเงินแบบไม่รู้เหน็ดรู้เหนื่อยอะเออประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะได้ความสำเร็จได้ด้วยนะแล้วก็ได้รับความสนับสนุนการส่งเสริมที่ดีแต่มักจะมีความกดดันอยู่ลึกๆในเรื่องของภาวะจิตใจเพราะเราอาจจะทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำทำงานมากเกินไปอาจจะดูซีเรียสจริงจังเกินไปหน่อยแต่หลังจากวันที่ประมาณสักสิบสามกรกฎาคมดาวอังคารเนี่ยจะย้ายนะครับไปที่เรือนที่สามนะก็จะทำให้ชาวราศีมีนลัคนามีนนั้นผ่อนคลายในเรื่องของความกดดันลงไปบ้างเนาะแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีโอกาสของการไปแสวงหาในเรื่องของการเงินนะครับในสิ่งอื่นๆมากขึ้นโดยที่เราไม่จำกัดอยู่กับตัวเองมากจนเกินไปไปการแสวงหาในเรื่องของการเงินหรือไปต่อยอดผลประโยชน์ผลผลิตสิ่งต่างๆที่ดีขึ้นนะครับแบบนั้นเนาะเพราะดาวอังคารจะเป็นตำแหน่งประ และก็เป็นตำแหน่งราชาโชคอยู่ในเรือนสหัชชะแปลว่าเราจะค่อนข้างดูมีคนช่วยเหลือคนสนับสนุนเบาลงนะครับไม่ต้องทำตัวแบบตัวเองจนแบบโอ้โหตัวแตกนะครับทำงานเยอะเกินไปร่างพังแบบนั้นเนาะอะไรประมาณนั้นทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นมีการผ่อนแรงตัวเองได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีขึ้นในเรื่องของการเงินก็จะประสบความสำเร็จได้แบบนี้มากขึ้นนะครับทีนี้เราไปต่อกันนะครับสำหรับในเรื่องของการงานกันบ้างอิทธิพลการงานสำหรับชาวราศีมีนคือราศีธนูของด้วยดาวพฤหัสบดีเลขห้าได้โคจรไปอยู่ในเรือนสหัชชะนะครับเป็นตำแหน่งโยกหน้าเช่นกันทำให้ชาวมีนลัคนามีนนั้นได้ลักษณะของการที่ชาวมีนจะได้เรื่องของ การออกสังคมการเดินทางนะครับกับในเรื่องของการหาเงินหาทองบางคนเนี่ยอาจจะมีการ บริหารจัดการนะครับมีการทำงานที่เป็นทีมเวิร์กมากขึ้นแล้วว่ามีการเดินทางในเรื่องของหน้าที่การงานติดต่อสื่อสาร connection บ่อยไม่ค่อยอยู่กับที่บางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นในเรื่องของการติดต่อสื่อสารในข้ามจังหวัดข้ามประเทศไปเลยแบบเนี้ยก็ได้เช่นกันนะครับถือว่าเป็นแบบอะไรที่ทำให้ชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนนั้นมีการพัฒนาการเติบโตการต่อยอดแล้วก็การคิดการทำการวางแผนบริหารจัดการทุกอย่างถือว่ามีโอกาสมีความสำเร็จแล้วก็ไปในทิศทางที่ดีขึ้นดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรอยู่ในราศีภพเรือนสหัชชะเนี่ยดูเหมือนมันผิวเผินก็ไม่ได้มีอะไรก็แค่โยกหน้าลัคนานะครับแต่จริงๆแล้วดาวพฤหัสบดีเนี่ยได้ตำแหน่งพระธาตุนะครับของธาตุดินในราศีพฤษภเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยในโลกธาตุเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นราศีธาตุดินเวลาโคจรไปอยู่ในราศีธาตุดินเกิดความมั่นคง ความเข้มแข็งขึ้นมา จึงทำให้เกิดลักษณะของความที่เป็นปึกแผ่นนะครับ หรือว่าในเรื่องของการงานนะครับ มีการคิดการทำการบริหารจัดการสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น บางคนอาจจะมีการปรับโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะครับ เติบโตในสายงานที่ดีขึ้นเช่นกันนะครับ ก็ถือว่ายินดีกับชาวมีนด้วยนะครับ ถือว่ามีโอกาสดีๆเข้ามากับความสำเร็จของคุณได้เช่นกันนะครับอีกนัยยะสำคัญหนึ่งมีดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์โคจรไปอยู่ในเรือนพันธุเรียกว่าได้ตำแหน่งที่เป็นคู่สมพลนะครับ คู่สมพลและเลิกเนี่ยแปลว่าพละกำลังสมพลกัน จึงทำให้เกิดพละกำลังนะครับ จึงทำให้เกิดแบบอาทิตย์เนี่ยมีกำลังเท่านี้ ดาวศุกร์มีกำลังเท่านี้เอามารวมกันเนี่ยได้ตำแหน่งเป็น พละธาตุรวมไม่ใช่พละธาตุเป็นพละกำลังที่รวมกันแล้วได้คู่สมพลนั่นเองนะครับ จึงทำให้เกิดพละกำลังที่มากมายในเรือนพันธุ พันธุเนี่ยหมายถึงความเข้มแข็งหมายถึงความแข็งแกร่งหมายถึงการสร้างเนื้อสร้างตัว หรือว่าความมั่นคงความเป็นปึกแผ่น ดังนั้นเนี่ยชาวมีนจะโดดเด่นนะครับกับในเรื่องของตำแหน่งชื่อเสียงที่ดีนะครับ มีการแก้ไขสถานการณ์มีความสำเร็จได้แบบนี้เป็นต้นนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยมาจากภพเรือนมรณะและมาจากภพเรือนสหัชชะด้วยนะครับ ก็แปลว่าจะได้รับกำลังที่ดีจากในเรื่องของพี่น้องสังคมเพื่อนพ้องได้รับเสน่ห์เมตตานะครับ มีคนช่วยเหลือมีคนผลักดันให้กับตัวคุณประสบความสำเร็จที่ดีในช่วง หนึ่งถึงเก้า กรกฎาคม หลังจากนั้นดาวศุกร์จะเลื่อนลงมาที่ราศีภพเรือนปุตตะนะครับ แล้วก็ไปร่วมกลุ่มกับดาวพุธ เรียกว่าได้ตำแหน่งเป็นคู่อาศีติธาตุน้ำเพราะว่าอยู่ในราศีกรกฎชั้นแรก พุธศุกร์คู่ธาตุน้ำอยู่ในราศีกรกฎเรียกว่าอาศีติธาตุแปลว่ารวมพละกำลังได้คูณสองนะครับแปลว่าได้ดีคูณสองเลยนะแปลว่ามันก็จะเกิดความสำเร็จมีเสน่ห์เมตตา มีในเรื่องของความสุขความสมหวังเข้ามา มีดาวเกตเล็งนะครับมาอยู่ในภพเรือนลาภะมีความสุขมีเสน่ห์เมตตามีอะไรดีๆเข้ามาแบบไม่คาดฝันทำให้เรามีความรู้สึกแบบ fulfill กับในเรื่องของความรู้สึกนะครับ การผ่อนคลายความรู้สึกดีๆนะครับ มีในเรื่องของการได้รับความนิยมชมชอบ มีในเรื่องของอ่าการดื่มกินการเที่ยวการสังสรรค์นะครับ มีความสุขมีความสมหวังอะไรให้กับตัวคุณดี มีความสุขความชื่นบานนะครับ กับในเรื่องของสิ่งดีๆแบบนี้เป็นต้น และดาวราหูเนี่ยมาจากภพวินาศเนี่ยมาทับลักษณ์ของชาวมีนบางคนอาจจะได้ไปต่างจังหวัดต่างประเทศ บางคนอาจจะไปเที่ยวหรือบางคนอาจจะไปทำงานไปธุระก็ได้นะครับ หมายความว่ามีโอกาสจะได้ไปต่างประเทศสูงมากนะครับสำหรับชาวมีนเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ความรักของชาวมีนคือราศีกันของด้วยดาว พุธเลขสี่ได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนปุตตะนะครับแล้วมีดาวศุกร์มาแล้วเข้าร่วมเนี่ยแปลว่าความรักความสุขความสมหวังมาเต็มเลยสำหรับชาวมีนความรักความสุขเสน่ห์เมตตามาเต็มนะครับชาวมีนจะได้รับการยอมรับนะครับหรือบางคนอาจจะมี commitment บางคนอาจจะมีโอกาสได้ในเรื่องของความสุขความสมหวังความ happy ความรักจะลงเอยกันได้ดีความรักจะมีความสุขนะครับเติมเต็มให้กับกันและกันบางคนเนี่ยได้ไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์นะครับได้ในเรื่องของเสน่ห์เมตตาดาวศุกร์เนี่ยเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าราชาโชคร่วมกลุ่มกับดาวพุธที่เป็นดาวคู่ของคุณและได้เป็นอาศีติธาตุน้ำเนี่ยแปลว่าความสุขความ fulfill เนี่ยถ้าเทียบกับไพ่ยิปซีคือเป็นไพ่สิบเหรียญกับไพ่สิบถ้วยเลยนะครับแล้วก็ Empress ด้วยแปลว่าความรักนั้นสุขสมหวังแบบ happy ending มากๆเลยนะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีใครที่กำลังรอนะครับสำหรับชาวมีนรับไปแบบเต็มๆนะครับแบบนี้เป็นต้นแต่มีข้อที่ต้องระมัดระวังเล็กๆนะครับบางทีเนี่ยมีราหูกุมรักบางครั้งเนี่ยชาวมีนลัคนามีนอาจจะเบื่อเบื่ออยากอยากอย่าทำให้เสีย mood นะครับอย่าทำให้เสียอ่า feel อะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วกันเพราะบางครั้งอ่ะตอนอยากก็อยากมากพอรู้สึกว่ามาคบกันมาอะไรแบบแล้วเนี่ยแล้วมันมีความรู้สึก เบื่อเบื่ออยากอยากบางทีก็ถอยอะนะครับมันอาจจะทำให้คู่อาจจะคิดเป็นอื่นไปได้นะครับคิดว่าคุณอาจจะไม่จริงจังหรือมีคนอื่นแบบนี้ก็ได้อันนี้ต้องระมัดระวังเล็กน้อยเพราะดาวราหูเนี่ยมันกุมลัคนาของชาวมีนมันทำให้คุณลึกซึ้งเกินไปนะครับตอนอยากเข้าหาก็แบบเดินเข้าหาเขาแบบเต็มกำลังแต่พอบทจะถอยก็ถอยแบบไม่มีไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยนะครับทำให้อีกฝ่ายหนึ่งก็ยืนงงอยู่ในดงอะไรสักอย่างนะครับแบบนั้นเป็นต้นอันนี้ก็ไม่ดีนะครับอันนี้ก็ต้องฝากชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนไว้ด้วยนะครับกับความเบื่อเบื่ออยากอยากดิบๆของคุณนะก็อันนี้ลองไปปรับประยุกต์ใช้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับพยายามแบบเต็มที่กับในเรื่องของความรักให้มากสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ